ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ พื้นที่หลายแห่งของจังหวัดพิษณุโลก เริ่มเห็นความงดงามของธรรมชาติ โดยเฉพาะที่บ้านน้ำจวง ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ ที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาและหมอกขาวยามเช้า อุณหภูมิช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส เย็นสบายเหมาะแก่การท่องเที่ยวพักผ่อน จุดท่องเที่ยวไฮไลท์ในช่วงนี้ คือน้ำตกตาดปลากั้ง และน้ำตกตาดปลาขาว ที่ในช่วงฤดูฝนมีปริมาณน้ำไหลหลาก สร้างความสวยงามอลังการให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด รวมถึงการชมวิถีชีวิตชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง และนาขั้นบันไดบริเวณเนินสองเต้าภูทับสี่ ก็เป็นอีกจุดยอดนิยม นายนิรันดร์ ลีวัฒนกุล ประธานกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านน้ำจวงเปิดเผยว่า บ้านน้ำจวงอยู่ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเมี่ยงภูทอง มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และวัฒนธรรมชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งขณะนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก สอง ห้า แปด สอง